สวัสดีครับกลับมาพบกับแบงค์อีกแล้วนะครับเนาะวันนี้เรามีบ้านอีกหลังหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ อยู่ที่พระยาสุเรนทร์ซอย 30 นะครับ ในโครงการเดอะนีซนะครับเนาะ ตัวบ้านก็จะเป็นตัวบ้านสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ในโครงการเขาจะออกแบบมา เป็นโทนเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ กำลังขยับขยายอยากได้บ้านหรือทาวน์โฮมนะครับเนาะก็หลังนี้น่าสนใจมากนะครับ บ้านหลังนี้จะมีหน้ากว้างทั้งหมดนะครับ 5.5 เมตรเลยนะครับ จอดรถได้ 2 คันนะครับเนาะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็ 140 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย 22 ตารางวานะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านด้วยแต่ที่เรายืนอยู่นี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ก็จะมีฉนวนกันความร้อนไว้ที่หลังคาเรียบร้อยแล้ว มีการติดไฟให้เรียบร้อย มีถังขยะแล้วก็ในส่วนของก๊อกสนามนะครับ เอาไว้สำหรับเผื่อทำอะไรล้างรถ รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีงานอดิเรกเป็น ปลูกต้นไม้นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านดีกว่านะครับ ว่าสวยขนาดไหนไปครับพื้นชั้นล่างเราใช้ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นกระเบื้องยางนะครับกันรอยขีดข่วนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับก็สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยที่เราจะพาชมแล้วก็ ภูมิใจนำเสนอก็คือห้องครัวที่เราจะต่อเติมไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครัวสไตล์มินิมอลนะครับมุงกระเบื้องเป็นลายปีกสีขาวนะครับเนาะมีบานพับ ประตูเก็บของอยู่ด้านบนและด้านล่างนะครับเก็บของให้เยอะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่ 4 นะครับ อาจจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรืออาจจะดัดแปลงเป็นห้องทำงานนะครับ หรือว่าห้องแม่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่เราตกแต่งใหม่นะครับ ก็อารมณ์จะประมาณนี้นะครับ มีก๊อกน้ำมีอ่างล้างหน้า นะครับ มีโถสุขภัณฑ์ตกแต่งให้เรียบร้อย มีเครื่องดูดอากาศนะครับเนาะ แล้วก็ห้องนี้เราดูแล้ว แล้วก็ด้านหลังบ้านจะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับ แล้วก็ จะเป็นที่อยู่ของ ปั๊มน้ำของเรา แล้วก็แทงน้ำนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับ ถึงเวลาที่เราจะขึ้นไปดูชั้น 2 กันแล้วนะครับ ชั้น 2 ของเราก็มี 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำนะครับ ห้องแรกที่เราจะพาชมก็คือ Master Bedroom นะครับก็คือห้องนอนด้านหน้านะครับก็จะเป็นห้องใหญ่ห้องนี้เราก็จะมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งมาให้นิดหน่อยนะครับเนาะก็จะมีเตียงนอนนะครับมีโต๊ะหัวเตียงแล้วก็มี ชั้นวางทีวีนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ นะครับเป็นแบบบานเลื่อนนะครับ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ห้องน้ำในตัวเลยนะครับห้องนี้ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ เนาะเราก็มีการปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับทาสีใหม่ทั้งหมด ต่อมาเลยนะครับเราจะมาดูห้องนอนที่2กันนะครับห้องนอนที่2เราก็จะ built-in ไว้คร่าวๆแล้วนะครับเนาะก็จะมีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเตียงนอนนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นกระจก ที่มองไปสู่ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสามารถเปิดรับลมได้นะครับในช่วงกลางวัน เนาะแล้วก็เดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาดูห้องนอนที่3นะครับห้องนอนสุดท้ายของเรานะครับก็ จะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งคล้ายๆห้องเมื่อสักครู่นะครับเนาะมีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็เตียงนะครับแล้วก็จะติดตั้ง air conditioner ด้วยนะครับอันนี้ มีกระจกเหมือนกัน ส่วนสุดท้ายของเราก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับที่ห้องนอน2แล้วก็ห้องนอน3เนี่ยจะมาใช้ร่วมกันนะครับเนาะข้างในก็ ปูกระเบื้องใหม่นะครับทั้งผนังแล้วก็พื้นนะครับสุขภัณฑ์ก็เป็นใหม่หมดนะครับเนาะนะครับเป็นสแตนเลสนะครับไม่มีการขึ้นสนิม นะครับสามารถกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งได้นะครับ ก็มาถึงส่วนสุดท้ายของเราแล้วนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับจะตั้งอยู่ในทำเลที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ไกลจาก ถนนรามอินทรานะครับเนาะสามารถออกทางบางชันก็ได้ออกทางรามอินทรา117ก็ได้นะครับก็รวดเร็วแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าสีชมพูด้วยนะครับเนาะตัดผ่านตั้งแต่มีนบุรีจนถึงแจ้งวัฒนะเลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับส่วน ในรูปแบบบ้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับถ้าเราเห็นหลังอื่นก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับหมู่บ้านนี้ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำคลับเฮาส์แล้วก็ฟิตเนสนะครับแล้วก็จะใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็พรมนาดด้วยนะครับเนาะส่วน ในย่านนี้ก็จะมีในส่วนของร้านอาหารที่เปิดกลางคืนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งชุมชนที่มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลย เป็นทำเลที่ต้องการของใครๆหลายๆคนที่หมายตาไว้ถ้ายังไงใครที่หมายตาบ้านหลังนี้ไว้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สบายโฮมนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วก็เว็บไซต์ให้ท่านเข้าไปดูรูปแล้วก็วิดีโอของเราได้นะครับเนาะยังไงก็ฝากบ้านหลังนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีบ้านหลังอื่นมาให้ดูนะครับเผื่อเป็นไทยที่ทุกท่านถูกใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับในวันนี้ก็ หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามบ๊ายบาย